ของปุ๊บไม่มีใครไหวเราแล้ว
อืม
ปึ๊บฟึบ ไม่เป๋าสามมาก็สวยดีอย่างงี้ เฮ้ยมีคนลง มาเต็มเลยแม่งเอาก้ามาต่อยครับล่าสุด
ไหนอ่ะ ดาววะ
ดาวแล้วดาวแล้ว
สวย
มีอีกนะมีอีกใต้บ้าน
กำลังไป
ดาวดาวสอง มาดิ
มีอีกปะ
ไม่รู้นะได้ยินสองตัว แม่งเอาก้ามาต่อย
คุณบูโคตรเอา
อย่างเกรียนเลยแม่งต่อยทีเลือดหาย
ไอ้ยบ้านนี้มีบ้านฟาร์มบ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
ดาวยัง
ยัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่มีวอลว่ะ
ล็อกให้หน่อย สวย ไม่ใช่มันหนีไปแล้วเหรอ
อยู่
ไม่เห็นแล้วอ่ะ หนีไปละ
อะไรวะ
มันรู้ไง ใช่มันไม่หนีมันรู้ไงว่ามันต้องไปเล่นเกมใหม่
<laughs>
<laughs>
ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเอ้ยนี่ไง ลงมาแล้วลงเนินไปแล้วโรงพยาบาลก็มี
โอเค นี่แหละตีมัน
ดาวไปโรงพยาบาลดาว
สวย อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
นี่ไงวิ่งลาดิมเห็นปะโล่งๆเลยเนินเทพ
อ๋อเห็นละ
ได้
เรียบร้อยเป็นไงลงบ้าน ซี จีจีก็เรียบร้อยไปดิ
ปล่อยเป็น เออ <laughs>
<laughs> เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย ดีทุกคนด้วยนะครับครับ
เนี่ย ฟาร์ม
ดูได้ปะดูเลยดูเลย
อยู่บ้านแม่มดอ่ะ เพื่อนมันวิ่งลงมาละ โดนหัว
ในมดนี้ยังอยู่ปะ
น่าจะอยู่นะ เพื่อนมันอยู่ข้างบนสองตัว โกจิด้วย
ดาว
เอาวะ
ดาวอีก ปาจีชุบกันอยู่ดิม
จออยู่ กอจิวิ่งดาวเหลือกอจิ
ดาว
สวย
ดาว
เหลือตัวเดียวนะฮะ
ตัวเดียว
ทีมเวิร์ก
ที่เป็นด้วยนะ
ใช่ใช่ตีเป็น สวยดิทุกคน เหลือตัวเดียวน่าจะวิ่งแล้วนะครับผม สับตีนแตกอะบอกเลย
<laughs> สับตีนแตก
<laughs> จริง สามคิวฮะ
อะไรอะไรเออ
ปึ๊บอ่า
ไม่เจอลูซี่เลยเรากำลังมาหามันอะ
เออ
แล้วมันเป็นกล่องแล้วหรือเปล่าวะเออมันเป็นกล่องแล้วเอ้ยนี่ไงดีมาเก็บมันมาเก็บของแล้ว
ยิงไม่ได้วะ
อุ้ย อุ้ยเยอะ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 
เฮ้ย ไม่โดนหัว โอ้โห โคตรเฟล โคตรเจ็บไปเสื้อขาวอะ ดาวปะ
ไม่ ดาว
ดาวดาวดาว
สวย
เดี๋ยวไอ้เสื้อขาวขึ้นไปบนบ้านละ
อยู่บนบ้าน
แตกมาดิ
ร้อย มาเลย
เออ
<laughs>
<laughs> ช้ำเลย
ไม่มีคนมาอีก
ไหน
ดาวหนึ่ง
ดาว
อยู่ตู้เพื่อนอยู่ตู้
ตู้เรียบร้อย
อย่าเพิ่งชุบดิน้องอย่าเพิ่งชุบดิน้อง โดนหัวโดนหัวโดนหัว
ดาว
มาดิก็มาดิก็มาดิ
โคตรตึง
ไม่ได้เก็บของเลยว่ะ
<laughs> จะชุบเพื่อนก็ไม่ได้ชุบ <laughs> น่าสงสาร ปันดีครับ จังหวะนี้ ไอ้มันบวกกัน มันบวกกัน
ใช่เหรอ
มันเอา เอ็ม พี ยิงหัวเลยว่ะ ตึงเกิน
เฮ้ย ถ้ามันมาอยู่ตอนไหนวะ เจ็บมากเลย
ดาว สวย
ดาว
เดี๋ยวในบ้าน
พันยากัน
<laughs>
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ชั้นสาม เฮ้ย
ใช่เหรอ
อุ๊ย มีคนยิง
ไอ้หลังมาเหรอ ดาว มันสามดาวแล้วเพื่อนอยู่ไหนอีก
โอเค หน้าผม โอ้โห แม่งเอ้ย ดาเมจขึ้นสอง
<laughs>
งง
บนบ้านมีกี่ตัววะเนี่ย
น่าจะตัวเดียวนะ ตกใจคิดว่ามีคนมาชาร์จ หมดตี้กันเลยทีเดียว
สิบเอ็ดคิวแล้วป่ะ
สิบเอ็ดคิวละ ลาดผมหมดเลย
<laughs>
<laughs> ชามฮะ
ส่วนมีส่วนร้านที่บูหมดเลย
<laughs> สวยพี่ ทางฟ้า
แต่ว่าเพื่อน
ผู้สาว ผู้สาว
อัพก่อโอเค
เห็นแล้ว ดาว
ไว้
ดาว เฮ้ย เกือบไฮไลท์
ไว้
โอ้โห ไม่กดลิง โอ้ ไม่ไง ไฮไลท์สามหัว
อยู่ไหนวะ
เนี่ย คอนเทนเนอร์อะ
เห็นละ
สวยหืม
เรียบร้อย
ถ้าไม่กดลิงนะไฮไลท์สามหัว
ให้แม่งสิบห้าคนเท่าเดิมว่ะ
อย่าง เออดีดีดี
ไอ้ดีมีคนมีคนมา
โอเค
เอา เอาปืนกูเปลี่ยนเอาเอาไอ้แม่งเดินขึ้นไปแล้วไอ้แม่งเดิน เฮ้ยรอก่อน
ถือปืนผิดแม่งเลย
โอ้แม่งจะวิ่งอย่างเดียวเลย
วิ่งลงแล้ววิ่งลงแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ปะวะ เอ้า หาย
อยู่ข้างบน
เอ้า
อยู่
เอานี่ไงอยู่นี่ไง
สวย
เรียบร้อย <laughs> คิดว่ามันโดดลงไป <laughs> แม่งเอ้ย
ว่าอยู่แม่งหายเร็วๆจังวะ
อย่างตึงนะฮะ
ไอ้มีคนกำลังวิ่งลงมา
ฆ่ามัน
อุ้ยเต็มเนินเลยหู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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หู ปลักกักเลยอยู่บนเต็มเนินเลย
เห็นละโอเคมันกดโคโน่ไปแล้วหนึ่ง
ทางหินเหรอ
มันวิ่งไปโรงเรียนตัวหนึ่ง ไปหินละตัวหนึ่ง โคตรเจ็บ
อยู่หินปะ
ใช่ใช่หินตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮียแม่งยังมีตัวอยู่ข้างบนโอ้โห
แป๊บหนึ่งนะ
ผิดแผนผิดแผนต้องกลับว่ะ
ตัวอยู่ข้างบนมองไม่เห็นอ่ะ ยิงไม่ได้วะติดเนิน
เฮ้ยดีมตัวนั้นอ้อมไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อ้อมอยู่บนหัวผมนะ
เห็นอยู่
มันวิ่งไปหินละไอตัวที่ดักเมื่อกี้เนี้ย มันยกโพซิชัน
วิ่งกลับแล้ว ผมกลับแล้วผมกลับแล้ว รอก่อนรอก่อนรอก่อน
อุ้ยโดนหัวโคตรเบาเลย เราต้องไปดักมันในวงละ มันอยู่บนเนินเนี่ยมันดักเราละ
ใช่ใช่
ขึ้นไปเล่นได้ปะวะ
ได้นะ
ข้างหลังมา ไม่เอ้ยเปิดโดนเฉยเลย
เจ็บเจ็บเจ็บดีมเจ็บ
โอเคผมง้างระเบิด เอาเรียบร้อยระเบิดใส่ตัวเองล่าสุด
เพื่อนมันมาเติมแล้วเว้ย
มันวิ่งแล้วอ่ะ เฮ้ยเกือบตาย
หลังเรามีคนปะวะเนี่ย
เหมือนหลังโรงงานจุดมันขึ้นอยู่อ่ะ
นี่ไง ดาว
สวย
ดีมอยู่ตรงไหนไว้ตัวเนี้ย
หลังหินเนี่ยตรงไอวอล
ยาหมดแล้วอ่ะขอยาเลยดิ
เอาไป สองกล่องเหลือสองเหมือนกันละ เนี่ยมันอยู่ตรงไอวอลน่ะ ถ้าปิดตัวดีได้สวยเลย
โอเค
อยู่หลังหินละ
แม่งลากหัวไม่ติดเลย
ระเบิดปิดชีพ เอ้ยหลังมาแม่งเอ้ย
แป๊บนึงเฮ้ย
อยู่ต้นไม้สองตัวเลย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ตายตาย
มีอีกนะ
ตายตัวหนึ่งอ่ะ
แม่งเปิดโดนอีกละ ลงรถลงรถ ปิดแม่งก่อนเลย เล่นยาก
นั่นดิ
ออกไปละ
เข้าหัวดิมเจ็บมาก
ดาว
ได้
เฮ้ย ยังดาวกันอีกเหรอ
เพราะว่า
เอาวะ
สามสองมาวะเนี่ย
สามสองมาดิ จริง ไอวอลหมดแล้วด้วย
ดาว
สวย
เจ็บมากเลยเพื่อนตรงเนี้ย
เอาไอ้นี่ให้ เฮ้ย หลังหินผม
ดาว
มาดิ
มาดีโคตรเอา
เออ ทีมเวิร์คครับผม
ไฮไลท์
ไฮไลท์เฉยนะฮะ เนี่ยครับ เขาเรียกว่าเชิงตึงนักแข่งนะฮะคนดู
โอ้ยกี่คิววะเนี่ย สองสี่แต้มสองหมื่น
จริง สองสี่และแกนนะฮะ
โคตรเอา
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อ่ะเดียวเลย มันจัดเลยใช่ปะ
ใช่ฮะ มันจัดเลย
มันจริง
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม โคชเอานะฮะ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คิวนะครับผม สองสี่ อย่างตึง
รู้เรื่อง
ตึงเหมือนผมเลย เฮ้ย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  เวอร์
เฮ้ย
เวอร์เลยนะน่ะ
โคตรเอาใช่มันจริง